สวัสดีครับชาวเรเมทุกท่านครับกับผมนาวากาศเอกชาติชายกวางศรีประจำกรมช่างอากาศช่วยปฏิบัติการกับเจ้ากรมช่างอากาศและนาวากาศเอกสุวัฒน์กูลรัตน์กิติวงศ์ในฐานฝ่ายบริการกรมช่างอากาศ วันนี้เราจะมาอธิบายพร้อมเฉลยแบบทดสอบวิชาการคำนวณจำนวนอะไหล่ที่เหมาะสม โดยใช้ทฤษฎีความเชื่อถือได้ทางด้านวิศวกรรม หรือ Optimum Spare Part Reliability Engineering ครับ ขอให้ Aeroman ได้ดูตามคลิปวิดีโอที่ 007 ไปพร้อมกันด้วยเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ความเข้าใจได้เร็วขึ้นครับ สำหรับข้อสอบวิชานี้จะมีทั้งสิ้นจำนวน 8 ข้อด้วยกันครับ ครับเรามาเข้าข้อที่ 1 กันเลยนะครับ โจทย์บอกว่า mean time between failure หรือ MTBF เท่ากับ average time ของวัสดุที่ชำรุด อัตราการชำรุดหรือ failure rate เท่ากับ 1 ส่วน MTBF คำถามให้หาอัตราการชำรุดของไฮดรอลิกปั๊มของเครื่องบิน ซึ่งมีค่าเฉลี่ยการชำรุดที่ 2,000 ชั่วโมงบินครับ สำหรับวิธีทำนะครับ เราจะดูตามคลิปวิดีโอ 007 หน้าที่ 45 ครับ ขอเรียนเชิญนาวากาศเอกสุวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับชาวแอโรแมนทุกท่านครับ สำหรับ การเฉลยนะครับ สูตรบอกอยู่แล้วว่า failure rate หรือ lambda เท่ากับ 1 ส่วน mean time between failure นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างประกอบ นะครับ mean time between failure บอกมาแล้วครับ 2,000 ชั่วโมงบิน เพราะฉะนั้น 1 หารด้วย 2,000 นะครับ กดขึ้นคิดเลขดูครับ ออกมานี่ครับ 0.005 นะครับ ถ้ากดไม่ผิดนะครับคำตอบจะได้มาถูก เพราะนี่ นะครับ คิดในใจไม่ได้ครับ นะครับ ตัวเลขจะคล้ายๆกัน แล้วถ้าเกิดชาวแอโรแมนทั้งหลาย พูดง่ายว่าใช้วิธีการเดาก็จะยากนิดหนึ่งครับนะครับ ข้อนี้ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานครับ ครับ เชิญข้อต่อไปครับ
คำตอบคือข้อ A นะครับ ข้อที่ 2 ครับ โจทย์บอกว่า AC generator ของอากาศยานมีอัตราการชำรุดหรือแลมด้าเท่ากับ 0.0004 ให้หาว่า AC generator ดังกล่าวจะมีอัตรา เฉลี่ยการชำรุดหรือ average time to fail ที่เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่หน้า 45 เช่นเดียวครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์สุวัฒน์ครับ
ครับเฉลยข้อนี้เมื่อสักครู่ข้อ1นะครับ เราใช้สูตรนี้อยู่นะครับ lambda เท่ากับ 1 ส่วน mean time between failure นะครับ แต่ตรงนี้ ในเมื่อเราได้ค่า lambda แล้ว สิ่งที่เราต้องการคือ mean time between failure ครับ ก็ กลับกันนะครับ ในเมื่อจะหาค่าตัวนี้ ก็ย้ายข้างสมการธรรมดาธรรมดานี่เอง เพราะฉะนั้น นะครับ 1 ก็ต้องหารด้วย lambda คือสลับสมการนะครับ 1 หารด้วย 0.004 คำตอบจะได้อยู่ที่ 2,500 ชั่วโมงนะครับ ตามทันไหมครับ น่าจะทันนะครับ อันนี้เป็นสมการง่ายๆครับ ครับ เชิญข้อต่อไปครับ
ครับ ต่อไปเรามาต่อข้อที่ 3 เลยครับ ข้อที่ 3 โจทย์อธิบายค่า OPTIMUM SPARE โดยใช้ Poisson Distribution หรือ S เท่ากับ mu บวกด้วย KCL คูณ square root mu โดย S เท่ากับ OPTIMUM SPARE Quantity mu เท่ากับ n คูณ lambda คูณ t โดย n เท่ากับจำนวนของพัสดุทั้งหมด lambda เท่ากับอัตราการชำรุด t เท่ากับเวลาทั้งหมดที่ใช้ต่อหนึ่งเครื่องบิน KCL เท่ากับค่าสัมประสิทธิ์ความพึงพอใจนะครับ อันนี้ตามคลิปวิดีโอหน้าที่ 55 และ 56 นะครับ ให้หาจำนวนของชุดเบรกที่จะต้องใช้ งานในเวลา 1 ปี โดยมีค่า ระดับความพอใจที่ 95% เครื่องบินมีทั้งหมด 12 ลำ เครื่องบิน 1 ลำใช้ชุดเบรกจำนวน 2 ชุด ชุดเบรกมีอัตราการชำรุดที่ 500 landing เครื่องบินมีอัตราการใช้งาน 150 ชั่วโมงบินต่อปี และมีช่วงเวลาการบิน 1 landing ต่อการบิน 1 ครั้ง โดยกำหนดให้ค่า KCL ระดับความพอใจที่ 95% เท่ากับ 1.65 ครับ อันนี้ให้หาจำนวนเบรกที่ต้องใช้งานครับขอเรียนเชิญอาจารย์สุวัสด์ครับ
ครับขอบคุณครับ ข้อนี้ก็จะ ซับซ้อนสักนิดนึงครับ กล่าวคือโจทย์ให้หา OPTIMUM SPARE ของ Brake Assembly ครับ อันนี้ สูตรหลักๆนะครับ OPTIMUM SPARE ที่บอกหมายถึงว่าค่ามิวบวก KCL คูณด้วย square root ของมิวอีกทีหนึ่ง ครับ ท่าน aeroman ทั้งหลายพออ่านโจทย์ ครึ่งรวมทั้งคำตอบ ก็ไปครึ่งหน้ากระดาษ A4 ก็อย่าเพิ่งท้อครับ คือทำความเข้าใจให้ได้ว่าประโยคที่ให้มากับสูตรที่มีไว้นะครับ หาให้ได้ว่า ตัวไหนมันคืออะไรยิ่งมาเห็นคำตอบอย่างนี้ ยิ่ง พาให้ท้อแท้ครับ เทคนิคง่ายๆครับ N N คืออะไร ตัวนี้ครับ ทำไมผมเฉลยมา 12คูณ2นั่นหมายถึงว่าจำนวน Aircraft ใน fleet เนี่ยมี 12 นะครับ เขาหา brake assembly มีอยู่ 12 เครื่อง แต่ละเครื่อง ใช้ 2 ชิ้น นั่นหมายถึงว่าจำนวน N ที่ เราได้ก็คือ 12 คูณ 2 เท่ากับ 24 ได้มาตวงแล้วนะครับ เนี่ยไอตัวต่างๆนะเราต้องหาให้ได้นะครับ T 150 มายังไง ตัวนี้ครับ utilization rate 150 จับใจความให้ได้ก็คือ 150 สัมประสิทธิ์ความเชื่อมั่นระดับความพอใจที่ 1.65 นี่โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับ สิ่งที่ไม่มีในนี้ก็คือตัว lambda ตรงนี้ lambda จากข้อ 1 ข้อ 2 ที่เราเฉลยมาแล้วว่า lambda เท่ากับ 1 หารด้วย mean time between failure นะครับ เท่ากับ 1 หารด้วย 500 ตรงนี้ครับ จะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือ MTBF เพราะฉะนั้นค่า lambda ที่ออกมาก็คือ 0.02 เมื่อได้ตัวแปรทั้งครบทั้ง 4 ตัวแล้ว ก็ไปแทนค่าในสูตรตรงนี้ครับ มิวคือ n คูณ lambda คูณ t นะครับ n เท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับ 24 นี่นะครับ เป็นไปได้ 3 ข้อ lambda เราหามาได้แล้ว 0.02 นะครับ นี่ผู้ออกข้อสอบมาเหมือนกันหมดเลยครับนี่ครับ T time 150 นะฮะมาเหมือนกันหมดอีก
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับข้อ
นะครับ
4ข้อ 4ต่างแล้วครับ
นี่ครับ
ข้อ 4 500แล้วครับแต่ข้อ 4 ไปได้ข้อแล้ว
นี่ นะครับมาแล้วบวก KCL คูณด้วย square root mu KCL คือตัวไหน 1.65 นี่นะครับ คูณ square root mu mu ก็คือไอตัวหน้าเนี่ยยกมาทั้งกระบี่เลยครับ เพราะนั้นคำตอบตามทันไหมครับ น่าจะทันนะครับ เพราะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อ D ครับ D dog นี่นะครับ ตามทันนะครับ มันไม่ยากเพียงแต่หาตัวแปรต่างๆ นี้ให้เจอแล้วก็มาแทนค่าลงในสูตร ก็เป็นอันเสร็จพิธีได้คำตอบครับ
พี่เหลี่ยมครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้เราจะหา mu เป็นตัวแรกเนี่ย ก็คืออย่างที่พี่เหลี่ยมว่าเฉลยวิธีการหา n ก่อนใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็มาหา lambda เป็นเท่าไหร่แล้วไปหา t เท่าไหร่
ครับ คือ
ก็คือหา mu ก่อน
ต้องหา mu ก่อนครับ mu ตัวนี้เพราะว่าถ้าไม่ได้ค่า mu แล้วมี square root mu อีกก็จะตอนนี้ไม่ทราบอะไรเลยครับ เพราะไม่ได้ค่า mu เสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อมาเข้าสูตรเนี่ยเราจะมีตัวแปรที่ไม่ทราบค่าอีก2ตัวตรงนี้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับชาวแอโรแมนตามทันนะครับ วิชานี้ก็สำคัญนะครับ Optimum Spare Part อันนี้เราเข้าใจแล้วเราไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับครับต่อไปมาเข้าข้อที่ 4 เลยครับ คล้ายๆกันครับ ข้อที่ 4 อธิบายค่า Optimum Spare Part โดยใช้ Poisson Distribution เหมือนกันนะครับ หรือ S เท่ากับ mu ครับ อันนี้ท่อนแรกนี่จะเหมือนกับข้อ 3 นะครับเพื่อความเป็นเวลาผมก็จะไม่อ่านนะครับความหมายนะครับ โจทย์ให้หาจำนวนของใบพัดนะครับ ที่ต้องใช้งานในเวลา 1 ปี โดยมีค่าระดับความพอใจที่ 90% นะครับมีเครื่องบินเครื่องยนต์เดียวจำนวน 18 ลำ เครื่องบิน 1 ลำใช้ใบพัดจำนวน 1 ชุด ชุดใบพัดมีอัตราการชำรุดที่ 2,000 ชั่วโมงบิน เครื่องบินมีอัตราการใช้งาน 300 ชั่วโมงบินต่อปีต่อเครื่อง และกำหนดค่า KCL หรือระดับความพอใจที่ 90% ไว้เท่ากับ 1.29 ครับ อันนี้จะคำนวณว่าใน 1 ปีเนี่ยเราจะใช้ใบพัดเท่าไหร่ครับเรียนเชิญอาจารย์สุวัสด์ครับ
ครับข้อนี้ก็ วิธีหาคำตอบก็เช่นเดียวกับข้อที่ 3 ครับ หาค่าตัวแปรต่างๆนี้ให้เจอนะครับ อธิบายเพิ่มเติมครับ n นะครับ n ชัดเจนอยู่นี่ครับ เขาหาจำนวนใบพัด 18 เครื่องยนต์เดี่ยว 1 ใบพัดต่อ1 aircraft เพราะนั้น n หนีไม่พ้นว่า 18 นะครับ ต่อไปค่าตัว T โจทย์บอกมาแล้วครับ utilization rate 300 flying hour ต่อปี ชัดเจนครับ ค่า KCL สัมประสิทธิ์ความเชื่อมั่นความเชื่อถือได้นี่กำหนดมาแล้ว 1.29 ไม่ต้องหา สิ่งที่เราต้องหานี่ก็คือ ค่าตัว lambda นะครับ หาได้จากสูตร 1 ส่วน mean time between failure ครับ ตอนนี้ MTBF โจทย์ก็กำหนดมาให้แล้วครับ ตรงนี้ 2,000 ชั่วโมงบินนะครับ เพราะนั้นค่า lambda ที่เราบวกลบคูณหารมาแล้วจะได้ 0.005 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวล นำมาใส่ค่าในสูตรนี้นะครับ ตัวมิว ย้อนเข้าไปตัวนี้นะครับ n เราบอกแล้ว 18 นะครับ lambda 0.005 นะครับ เหมือนกันหมดทุกบรรทัด นะครับ ตัว T 300 ครับ บวก KCL ให้มาแล้วครับ 1.29 คูณ square root mu นะครับ ก็คือยกทั้งกระบี่ข้างหน้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าคนเข้าใจสูตรก็คือตัวมิว ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ยกมาเลยอย่ายกให้ผิดอย่างเนี้ยยกมาผิดนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่คำตอบที่ถูก เพราะนั้นคำตอบที่ถูกในข้อนี้คือ เมื่อ ได้ค่าตรงนี้ใส่ให้ถูก เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ B ครับ
ครับ ชัดเจนนะครับแอโรแมนครับ ต่อไปครับข้อที่ 5 กันเลยนะครับ ข้อที่ 5 ครับโจทย์บอก mean time between failure หรือ MTBF เท่ากับ average time ของพัสดุที่ชำรุด อัตราการชำรุดหรือ failure rate เท่ากับ 1 ส่วน MTBF คำถามให้หาอัตราการชำรุดของ Trim Tab Actuator ของอากาศยาน ซึ่งมีค่าเฉลี่ยการชำรุดที่ 1,000 ชั่วโมงบินครับ อันนี้ตามคลิปวิดีโอหน้าที่ 45 ครับเดี๋ยวเจออาจารย์สุวัสด์ครับ
ถ้าจำได้ข้อ 1 ลักษณะเดียวกับข้อ 1 เลยครับ อันนี้ใส่สูตรแบบพื้นฐานง่ายๆเลยครับ ในเมื่อโจทย์กำหนดมาแล้วว่า MTBF เท่ากับเท่าไหร่นะครับ บอกแล้วฟาพันชั่วโมงบิน เพราะฉะนั้น 1 หารด้วยพัน คำตอบก็คือ 0.001 ในข้อ B บอยครับ เรียนเชิญข้อถัดไปครับ
ครับ ไปข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6 เช่นเดียวครับ โจทย์บอกว่า Fuel Control Unit ของเครื่องยนต์อากาศยาน มีอัตราการชำรุดหรือ lambda เท่ากับ 0.0002 ดังนั้นครับกลับกันครับให้หาเวลาเฉลี่ยของการชำรุดครับ อันนี้โจทย์น่าจะคลิปวิดีโอที่ 45 เช่นเดียวกันครับเชิญอาจารย์สุวัสดิ์ครับ
อันนี้ก็ส่วนกลับครับก็คือรู้ค่า lambda แต่ไม่ทราบค่า mean time between failure ครับก็คือสมการก็คือกลับกันนั่นหมายถึงว่า มีค่า lambda มาแล้วจากสูตรนี้ นะครับ mean time between failure ก็คือ 1 หาร lambda เช่นเดียวกันในเมื่อ 1 หารด้วย 0.002 เพราะนั้นคำตอบที่ออกมาก็คือ 5,000 ชั่วโมงครับ
ครับคำตอบคือข้อ 4 ครับ 5,000 ชั่วโมงนะครับ ครับต่อไปข้อที่ 7 ครับ อันนี้ก็จะยาวเหมือนเดิมครับ โจทย์อธิบายค่า OPTIMUM SPARE นะครับ โดยใช้ Poisson Distribution หรือ S เท่ากับ mu บวก KCL คูณ square root mu นะครับ โดยให้ S เท่ากับ OPTIMUM SPARE Quantity mu เท่ากับ n คูณ lambda คูณ t นะครับ โดย n เท่ากับจำนวนพัสดุทั้งหมดนะครับเน้นว่าทั้งหมดนะครับ lambda เท่ากับอัตราการชำรุด ส่วน t เท่ากับเวลาทั้งหมดที่ใช้ต่อ 1 เครื่องบิน ส่วน KCL เท่ากับค่าสัมประสิทธิ์ของความพึงพอใจนะครับ ให้หาจำนวนของเครื่องวัด EGT ที่จะต้องมีไว้ใช้งานในการออกหน่วยของเครื่องบิน 2 เครื่องยนต์นะครับจำนวน 6 เครื่อง 6 เครื่องบินนะครับ โดยมีค่าระดับความพอใจที่ 95% เครื่องบิน 1 ลำใช้เครื่องวัด EGT จำนวน 2 เรือน เครื่องวัด EGT มีอัตราการชำรุดที่ 1,000 ชั่วโมงบิน เครื่องบินมีระยะเวลาในการออกหน่วย 6 เดือน มีอัตราการใช้งาน 30 ชั่วโมงบินต่อเดือนต่อเครื่อง โดยกำหนดให้ค่า KCL ระดับความพอใจที่ 95% เท่ากับ 1.65 ครับอันนี้เราให้หาเครื่องวัด ET ว่าจะต้องมีใช้งาน 1 ปีจำนวนเท่าไหร่ครับ เรียนเชิญอาจารย์สุวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับอันนี้ก็จะ พูดง่ายว่ายากขึ้นมานิดซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อยครับ ในตารางที่ผมเฉลยเมื่อนี้ก็อย่าเพิ่งงงว่ามันมาได้ยังไงอธิบายเพิ่มเติมที่ n นะครับ n ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ มี aircraft อยู่6ตัวแต่เป็น twin engine นะครับแล้วก็ในแต่ละเครื่องยนต์เนี่ยจะ ใช้ 2 exhaust gas temperature indicator ต่อ 1 aircraft นะครับเพราะนั้น n ที่ได้ก็คือ6คูณ2เพราะนั้นจะมี ตัว indicator เนี่ย ซึ่งเป็นตัว n เนี่ยอยู่ 12 นะครับ ตัวที่ ตัว T มายังไง30คูณ6มายังไงนั่นหมายถึงว่า utilization ก็คือต่อเดือนเนี่ย ต่อ1 aircraft เนี่ย30 ชั่วโมงบินแต่เรา deploy ไป 6 เดือนเพราะนั้นชั่วโมงทั้งหมดที่เราใช้ก็คือ30คูณ6นั่นคือ180นะครับตัวนี้นะครับ ค่า KCL กำหนดมาแล้ว Lambda เช่นเดียวกันนะครับ MTBF บอกมาแล้ว พัน flying hour ก็ตามสูตร1ส่วนพันจะได้เท่านี้ .001 นะครับ ตามทันไหมครับตรงนี้ นะครับถ้าไม่ทันไปย้อนดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล ได้ค่าตัวแปรแล้วกลับเข้าสูตรตรงนี้นะครับ คำตอบเฉลยครับ ข้อที่7นี่ครับ มีตัวเลขตัวไหนที่ผิดเพี้ยนจากตรงนี้ไปบ้างครับ คำตอบคือข้อ A ครับผม
ครับ
เนี่ยพอเห็นพี่เหลี่ยมอธิบายข้อนี้ นึกถึงอะไรนะพี่เหลี่ยม
ครับ
นึกถึงตอนที่ฝูง 701 403 102 103 จะ deploy ไปฝึก Pitch Black จะ deploy ไปฝึกต่างประเทศ เนี่ยมันเหมือนเลยเหมือนก็ deploy ไปกี่วัน แล้วก็จะต้องเอาเบรกไปกี่ชิ้น หรือต้องเอา indicator ไปกี่อันหรืออะไรเงี้ย
ครับครับ
ใช้นี่คำนวณได้จำได้ว่าพี่ต๋องเคยไปสอนอยู่ครับ แล้ว reliability มันใช้หนักไปกว่านั้นอีก ให้เลือกเครื่องด้วย
อ่าฮะ
จากวิชาเมื่อกี้ที่อธิบายในเรื่องของ
ครับ
MC forecast ด้วย
ครับ
ก็มีผลเหมือนกันนะทฤษฎีขอบคุณพี่เหลี่ยมมาก
ตัวนี้ ในชีวิตประจำวันใช้ได้จริงเลยเพราะจะ deploy กันบ่อยไม่ใช่ว่า นึกจะหยิบอะไรไปมีกี่ชิ้นก็หยิบไปแล้วสุดท้าย มัน เข้าภารกิจก็จะไม่ได้30 flight hour 6 มันอย่างนี้ครับพ่อเราขาดด้วย spare part ตรงนี้ครับ
ชอบหยิบของเบาๆไปจะได้ไม่ต้องขนเยอะ
นั่นนะ ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอข้อต่อไปครับ
ครับเราไปข้อสุดท้ายครับไอรูแมนครับ ครับ สามท่านแรกนะครับก็จะเหมือนกับข้อ7นะครับผมจะมาเข้าคำถามเลยนะครับ คำถามให้หาจำนวนของ Engine Tailpipe ที่จะต้องใช้งานในเวลา1ปีอันนี้1ปีแล้วนะครับ โดยมีค่าระดับความพอใจที่ 90% มีเครื่องบิน4เครื่องยนต์จำนวน12เครื่อง12ลำนะครับเครื่องบิน1เครื่องใช้ Engine Tailpipe จำนวน4ชุด ชุด Engine Tailpipe มีอัตราการชำรุดที่ 4,000 ชั่วโมงบิน โดยเครื่องบินมีอัตราการใช้งาน 500 ชั่วโมงบินต่อปีต่อเครื่อง และได้กำหนดค่า KCL ระดับความพอใจ 90% ไว้ที่ 1.29 ครับครับเรียนเชิญอาจารย์สุวัสดิ์ครับ
ครับขอบคุณครับเข้าสู่การเฉลยครับ ตอนนี้ผมเฉลยทางนี้บ้างนะครับ 12 เครื่องบิน 12 เครื่อง 4 เครื่องยนต์ต่อเครื่องนะครับ แต่ละเครื่องมี 1 tailpipe นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า Engine Tailpipe ที่จะต้องไป spare เนี่ยนะครับ ควรจะมีจำนวนเท่าไหร่ เพื่อให้รักษาความเชื่อมั่นได้ 90% N 12 Aircraft นะครับ แต่ละ Aircraft มี4เครื่องยนต์ แต่ละเครื่องยนต์มี 1 tailpipe นะครับ tailpipe ทั้งหมดจะเท่ากับ 48 ที่มาของ N นะครับ บรรทัดข้างบนตรงนี้นะครับ Utilization rate บอกมาแล้วครับตรงนี้ Aircraft 500 ชั่วโมงบินนะครับ ไม่หนีไปไหน KCL บอกแล้ว Lambda เช่นกันครับ ตรงนี้ครับ Mean time between failure 4,000 ชั่วโมงนะครับ ค่า Lambda แล้วก็จะได้มา อันนี้จะจุดเยอะหน่อยครับ จุด00025 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เข้าสูตรที่กำหนดให้การกระจายแบบ Poisson Distribution ตรงนี้ครับ หากเราหาตัวนี้ถูก จับเพื่อจะหาคำตอบตรงนี้นะครับ n เท่ากับ 48 นะครับ t 5 lambda 0.25 และทั้งหมดทั้งมวลยก นี่คือค่ามิวนะครับ มิว KCL และนี่ square root มิวเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ C ครับแต่นี้ถ้าสังเกตง่ายๆชาวแอร์มันครับข้อนี้ผู้ออกข้อสอบก็ใจดีครับ จะตอบ D ก็ได้คะแนนนะครับ จะตอบ C ก็ได้คะแนนเหมือนกันครับนะครับ อันนี้เป็นแถมคะแนนให้ครับ ก็ทั้ง 8 ข้อก็ได้เฉลยมาโดยละเอียดอย่างนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ชาติชัยได้กล่าวต่อครับผม
ครับ ตามที่กับผมนะครับและนาวาอากาศเอกสุวัฒน์นะครับได้อธิบายและเฉลยแบบทดสอบวิชาการคำนวณจำนวนอะไหล่ที่เหมาะสม โดยใช้ทฤษฎีความเชื่อถือได้ทางด้านวิศวกรรมหรือ Optimum Spare Part Reliability Engineering มาแล้วนั้นครับ หากมีผู้ใดมีข้อสงสัยขอเรียนเชิญซักถามครับ ครับหากไม่มีท่านผู้ใดสงสัยนะกับผมและนาวาอากาศเอกสุวัฒน์ กูลกิติวงศ์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ